สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกกลุ่มไปเที่ยววัดกันเถอะ วันนี้แอดมินกลุ่มก็มาที่ สำนักสงฆ์ภูม่านฟ้าครับผม อ่าเป็นสำนักสงฆ์สร้างใหม่ครับ อ่า สร้างใหม่ในรูปแบบ อ่าปราสาทหิน ปราสาทหินน่าจะเอามาจากปราสาทหินพระปรางลพบุรีครับ สวยๆนี่โดยรอบครับ ส่วนตรงที่แอดมินยืนอยู่นี้ก็เป็น ชั้นสองศาลาปฏิบัติธรรม ด้านข้างก็ เป็นพระปรางเจดีย์ต่างๆ สวยครับอลังการเลยครับผม อืมอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ อ่าเป็นสำนักสงฆ์ที่ มีแนวโน้มว่าจะเป็นวัดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เนี่ยครับกำลังสร้างเยอะเลยครับมีแต่อุปกรณ์ก่อสร้างทั้งนั้นเลย อ่าพระ ภิกษุเอ่อพระสงฆ์ท่านก็ แกะสลักหินก็อยู่ฝั่งโน้นครับ ทางโน้นก็เป็นปราสาทอีกสามหลัง มีแต่กำลังสร้างใหม่ครับสวยๆครับผม ท่านใดต้องการก็ ปักหมุดมาได้เลย